ใช้เครื่องมือโพงพางทำการประมง ผิดกฎหมายหรือไม่ ถ้าผิดผิดกฎหมายอะไรบ้าง โพงพางนั้นนะครับถือเป็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์ทำการประมง เป็นเครื่องมือที่ผิดกฎหมาย เดิมในปี 2521 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เคยประกาศ ห้ามไม่ให้นำโพงพางมาเป็นเครื่องมือในการจับสัตว์น้ำทั่วราชอาณาจักร โดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติการประมง พ.ศ. 2490 ต่อมาในปี พ.ศ. 2560 ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมง พ.ศ. 2558 อีกครั้งหนึ่ง ได้บัญญัติให้โพงพางถือเป็นเครื่องมือที่มีไว้ เป็นเครื่องมือที่ผิดกฎหมาย หากมีไว้เพื่อจะใช้ทำการประมง และหากผู้ใดนำโพงพางไปทำการประมง ก็จะมีความผิดตามพระราชกำหนดการประมงฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมนี้ โพงพางเป็นอุปกรณ์ที่จะต้องมีเสาหลักทั้งสองข้าง เพื่อจะยึดเยิงปากโพงพางเอาไว้ จึงเป็นการจับสัตว์น้ำทุกสายพันธุ์และทุกชนิด โดยไม่เลือกประเภทและชนิด เป็นการทำลายทรัพยากรหรือพันธุ์สัตว์น้ำในทะเลสาบ การที่ใช้โพงพางจับสัตว์น้ำมีอัตราโทษ ปรับตั้งแต่ 100,000 บาทจนถึง 500,000 บาท หรือปรับมูลค่า 5 เท่าของสัตว์น้ำที่ทำการประมงได้ นอกจากจะมีความผิดแล้วนะครับ ในส่วนของกฎหมายฉบับนี้ยังให้อำนาจพนักงานเจ้าหน้าที่ว่าพนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจสั่งให้รื้อถอนโพงพางออกได้ ในกรณีที่มีการสั่งแล้วไม่ดำเนินการภายในเวลาที่กำหนด พนักงานเจ้าหน้าที่สามารถรื้อถอนโพงพางนั้นเองได้ นอกจากนั้นโพงพางนะครับยังมีความผิดตามพรบการเดินเรือในน่านน้ำไทย พ.ศ. 2456 ในกรณีที่มีการทำให้ทางสาธารณะหรือทางน้ำที่เป็นใช้ประโยชน์ร่วมกันนั้น อาจเกิดอันตรายได้ และยังมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาในกรณีที่ทำให้ทางเดินเรือหรือทางน้ำหรือทางสาธารณะนั้นนะครับไม่สามารถใช้งานได้ มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี และหากเป็นการปักเสาทำเสาโพงพางลงไปในทะเลสาบ ก็จะมีความผิดตามพระบัญญัติควบคุมอาคารอีกความผิดฐานหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นโพงพางเป็นเครื่องมือผิดกฎหมาย ถูกห้ามนำมาใช้เป็นเวลานานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้